ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยหกสิบเอ็ดกลับจวนเจิ้งซื่อผู้ถูกทอดทิ้งสี่ ไม่เอ่ยถึงสิ่งนี้คงดีเมื่อเอ่ยถึงเรื่องนี้ใบหน้าหนานอกงไหวยิ่งไม่น่ามองมากขึ้นส่งเสียงหยันทำเพื่อจวนหรือตลอดหลายปีมานี้มารดาของเจ้าก็เอาเงินใส่กระเป๋าของตนไปไม่น้อยหากไม่ใช่เพราะตนเองไว้หน้าเจิ้งซื่ออยู่ไม่มากมอบอำนาจการดูแลกิจการและการดูแลภายในจวนของจวนชูกัวกงให้ไว้เพียงบางส่วนเท่านั้นก็ไม่รู้ว่าคลังส่วนตัวของเจิ้งซื่อจะมีเงินมากมายเพียงใดแล้ว เมื่อนำตัวเจิ้งซื่อไปขังไว้ในคุกมืดแล้วหนานกงไหวจึงให้คนสืบและค้นเรือนของเจิ้งซื่ออย่างจริงจังหลายวันก่อนหน้านี้พบเรื่องน่าตกใจจนตนเองนั้นแทบกระอักเลือดอีกครั้งคลังส่วนตัวของเจิ้งซื่อนั้นมีเงินส่วนตัวและทรัพย์สินมีค่าอีกมากมายไม่ต้องบอกก็รู้ได้สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเงินของจวนที่เจิ้งซื่อทำทุกวิถีทางเพื่อเก็บมันเอาไว้เอง หนานกงซูไม่กล้าเอ่ยสิ่งใดหนานกงไหวมองเซียวเชี่ยนเย่เอ่ยท่านอ๋องบอกให้ข้าละเว้นเจิ้งซื่อท่านรู้หรือไม่ว่านางทำเรื่องอันใดบ้าง เรื่องนี้เซียวเชี่ยนเย่ไม่รู้จริงๆหนานกงไหวหัวเราะเสียงหยันโยนหนังสือเล่มหนึ่งไปตรงหน้าหนานอกงซูกล่าวว่าดูเอาเองเถิด ดูเรื่องที่แม่เจ้าทำเอาไว้ให้ดีท่านอ๋องจะดูด้วยก็ได้ เซียวเชียนเย่หยิบขึ้นมากวาดสายตาอ่านด้วยความสงสัยขณะเดียวกันหัวใจพลันหนักอึ้งสิ่งนี้นับว่าเป็นเรื่องขายหน้าของตระกูลหนานกงไหวยังเอาให้เขาดูบ่งบอกว่าหนานกงไหวไม่คิดปกปิดเรื่องนี้หนานกงไหวคงตัดสินใจแล้วว่าจะจัดการกับเจิ้งซื่ออ่านลงไปอีกนิดใบหน้าของเซียวเชียนเยี่ยนยิ่งทิ้งมากขึ้นหนานกงซูที่นั่งอยู่ด้านข้างเริ่มกระวนกระวายเซียวหลาง เดิมคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยของเรือนหลังไม่คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวมากมายเช่นนี้เซียวเชียนเย่พลันตระหนกเจิ้งซื่อที่เคยคิดว่าอ่อนโยนบอบบางและจิตใจดีกลับไร้กาจถึงเพียงวันนี้พลันเกิดรู้สึกรังเกียจเจิ้งซื่อขึ้นมาขณะเดียวกันต้องลอบเช็ดเหงื่ออยู่ในใจเจิ้งซื่ออผู้นี้รนหาที่ตายชัดๆแม้ว่าตอนแรกนั้นเพียงทำผิดต่อคนในครอบครัวและหนานกงมั่วเท่านั้นแต่ตอนนี้ใครใช้ให้หนานกงมั่วมีชะตาชีวิตที่ดีเล่ายามนี้รายชื่อคนที่เจิ้งซื่อล่วงเกินยังมีเว่ยจวินมั่วองค์หญิงฉังผิงเยี่ยนอ๋องและชีอ๋องอีกด้วย รวมทั้งบุตรชายทั้งสองของภรรยาเก่าอย่างเมิ่งซื่อมองใบหน้าเย็นชาของหนานกงชวีและหนานกงหุยที่ใบหน้าเต็มอไปด้วยความโกรธแค้นพบว่าบุตรชายทั้งสองก็มีใจออกห่างไปเสียแล้วยามนี้เจิ้งซื่อไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เซียวเชียนเย่ถอนหายใจออกมาไม่ได้อ่านต่ออีกทว่าปิดหนังสือในมือและส่งกลับคืนให้หนานกงไหวเอ่ยเสียงเข้มข้าล่วงเกินแล้วขอชูกัวกงให้อภัยด้วย เซียวท่านอ๋องหนานกงซูนิ่งอึ้งจ้องเซียวเชียนเย่นิ่งงัน นางคิดว่าพาเซียวเชียนเย่มาด้วยอย่างน้อยบิดาของนางคงจะเห็นแก่หน้าเขาบ้างพอดีกับที่นางเพิ่งตรวจพบว่าตนเองตั้งครรภ์ไม่คิดว่าเซียวเชียนเย่จะเอ่ยพียงไม่กี่ประโยคก็ยอมแพ้แล้วเซียวเชียนเย่ถอนหายใจไม่กล้าบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของมารดาให้หนานกงซูได้รับรู้เพียงเอ่ยเสียงเบาซูเอ๋อต่อไปเจ้ายังคงเป็นบุตรีจวนชูกัวกงข้าเองก็จะดูแลเจ้าให้ดี แต่ว่าท่านแม่ของข้าท่านพ่อท่าน ท่านเชื่อคำของพี่สาวจริงหรือแม่ข้าถูกใส่ร้ายนะเจ้ากะ หนานกงไหวแม้แต่จะมองยังคร้านที่จะมองบุตรีผู้นี้เพียงเอ่ยเสียงเรียบใส่ร้ายหรือเรื่องพวกนั้นหลายเรื่องล้วนแต่เป็นเรื่องเมื่อหลายปีก่อน เรื่องพวกนั้นก็เป็นเรื่องที่พี่สาวเจ้าบีบบังคับให้นางทำหรือ ท่านแม่ท่านแม่ของข้าเรื่องเหล่านั้นที่เจิ้งซื่อทำหนานกงซูมิได้รับรู้ทั้งหมดเพียงได้ยินผ่านหูมาบ้าง ยามนี้ไม่รู้ว่าต้องแก่ต่างเช่นไรเพียงเอ่ยแต่ว่าท่านแม่ของข้าสำนึกผิดแล้ว ท่านพ่อให้อภัยนางได้หรือไม่พี่ใหญ่พี่รองหนานกงชวิเอ่ยเสียงเรียบสู้เอ๋อนี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของจวนชูกัวกงหากเจ้ากตัญญูเช่นนี้มิสู้ไปอธิบายกับองค์หญิงฉังผิงและเยี่ยนอ๋องดีหรือไม่ อีกทั้งเรื่องที่มั่วเอ๋อได้รับอันตรายมารดาเชื้อสายรองลอบทำร้ายบุตรีเชื้อสายหลักเป็นความผิดต้องโทษถึงชีวิต ข้าหนานกงซูหน้าซีดนางไม่มีความกล้าถึงเพียงนั้นมองใบหน้าเย็นชาของเว่ยจวินมั่วที่นั่งอยู่ด้านข้างหนานกงมั่วหนานกงซูตัวสั่นเทาพี่สาว หนานกงมั่ววางถ้วยชาลงมองไปยังหนานกงชวีราวกับกำลังคิดสิ่งใดอยู่เอ่ยเสียงเรียบนี่ข้าเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะ ยามนี้เจ้ามาขอให้ข้าช่วยอ้อนวอนแทนวอนหวันหูนหรือไม่มีใครในโลกเคยสอนข้าว่าควรตอบแทนคนที่ทำร้ายข้าออกเรือนแล้วเรื่องนี้คงไม่สะดวกสอดมือเข้าไปยุ่ง แน่นอนว่าต้องแล้วแต่ท่านพ่อจะจัดการ หนานกงไหวขมวดคิ้วเอ่ยเสียงเข้มพอแล้ว ความผิดของเจิ้งซื่อไม่ต้องเอ่ยถึงอีกแล้ว หนานกงซูตอบโต้เสียงดังไม่ได้ท่านแม่ของข้าเป็นฮูหยินจวนชูกัวกงนะ หนานกงไหวยิ้มเย็นฮูหยินจวนชูกัวกงหรือฮูหยินจวนชูกัวกงคือเมิ่งซื่อมารดาของพี่ใหญ่พวกเขานั่นต่างหากและอาจจะเป็นฮูหยินที่ข้าจะแต่งเข้ามาใหม่แต่ไม่ใช่มารดาของเจ้าจะว่าไปตลอดหลายปีมานี้เจิ้งซื่อเป็นเพียงผู้มีอำนาจบางส่วนของฮูหยินชูกัวกงเท่านั้นแต่ไม่มีฐานะเป็นฮูหยินชูกัวกงและไม่ได้ตกแต่งยกเข้ามาทางประตูใหญ่อย่างเอิกเกริก หนานกงซูจ้องมองหนานกงไหวความโกรธในดวงตานั้นเปลี่ยนเป็นความแค้นข้ารู้แล้ว ท่านพ่อท่านกลัวองค์หญิงฉังผิงและเยี่ยนอ๋อง ดังนั้นจึงสละท่านแม่ของข้าทิ้งเพื่อไม่ให้พวกเขาโกรธใช่หรือไม่ บังอาจหนานกงไหวเอ่ยเสียงดัง หนานกงซูกัดฟันเอ่ยขึ้นด้วยความโกรธหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ากลัวพวกเขาเอาเรื่องถึงได้จัดการท่านแม่ของข้าหรอกหรือข้าข้าโอ๊ยเจ็บยังไม่ทันได้เอ่ยจบหนานกงซูก็ต้องยกมือขึ้นกุมท้องร้องออกมาอย่างเจ็บปวดคือเจ็บจังเลย ซูเอ๋อเซียวเชียนเย่รีบรุดเข้าไปประคองนางเอาไว้เอ่ย รีบตามหมอ คือเซียวหลางเจ็บลูกของเราหนานกงซูซบอยู่ในอ้อมแขนของเซียวเชียนเย่ใบหน้าเจ็บปวดห้องโถงพลันชุลมุนวุ่นวายหนานกงฮุยถอนหายใจเดินออกไปบอกคนให้ตามหมอมาหนานกงมั่วเบะปากจากนั้นเดินเข้าไปถอยไปเซียวเชียนเย่ชะงักเงยหน้ามองหนานกงมั่วที่อยู่ด้านข้างนึกขึ้นได้ว่านางรู้วิชาการแพทย์ เจ้าออกไปหนานกงซูร้องเสียงดังเจ้าอย่าคิดทำร้ายลูกของข้าออกไป หนานกงมั่วกวาดตามองรอยเลือดสีแดงที่เปรอะเปื้อนชุดเอ่ยด้วยท่าทางไม่ทุกข์ร้อนไม่ต้องการเด็กแล้วก็รีบบอกเสียอย่างไรก็ไม่ใช่ลูกของข้า หนานกงซูกัดฟันจ้องหนานกงมั่วเขม็งราวกับว่าหากหนานกงมั่วกล้าทำอะไรไม่ดีกับลูกของนางแล้วนางจะสู้ตายอย่างไรอย่างนั้นหนานกงมั่วหัวเราะเสียงหยันหากตนคิดไม่ดีกับลูกของนางไหนเลยต้องทำอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้ หนานกงไหวเองก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้ขมวดคิ้วก้าวเข้ามาดูเอ่ยให้มั่วเอ๋อดูก่อนวิชาการแพทย์นางดีมาก หนานกงมั่วยกมือขึ้นตรวจชีพจรหยิบเข็มที่ติดตัวมาฝังลงไปไม่กี่เข็มเอ่ยเสียงเรียบเพิ่งท้องได้เพียงเดือนเดียวก็วิ่งแจ้นไปทั่วไม่อยากได้เด็กแล้วก็บอกมาตรงๆกลับไปแล้วทางที่ดีก็นอนอยู่บนเตียงนิ่งๆเสียอีกสามเดือนค่อยตรวจดูอีกครั้งแน่นอนถ้าไม่วางใจก็ตามหมอมาตรวจอีกรอบยาข้าไม่ให้แล้วกันให้ไปเจ้าก็คงไม่กล้ากิน เซียวเชียนเยี่ยพยักหน้าเอ่ยขอบคุณจวินจู่มาก หนานกงมั่วยักไหล่ไม่ใส่ใจหนานกงไหวเอ่ยพานางกลับเรือนไปพักผ่อนสักหน่อยก่อนเถิด เซียวเชียนเยี่ยกำลังจะอุ้มนางขึ้นมาหนานกงซูกลับดึงแขนเสื้อเขาเอาไว้กล่าวไม่ท่านอ๋อง พวกเรากลับจวนข้าไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นแต่ความโกรธแค้นนี้มิได้มีต่อหนานกงมั่วกลับเป็นหนานกงไหวหนานกงไหวใบหน้าทะมึงถึงถูกบุตรีโกรธแค้นทำให้เขารู้สึกขายหน้าขณะเดียวกันก็โมโหขึ้นมาหลายปีมานี้หลังจากเมิ่งซื่อจากไปสายตาของหนานกงมั่วที่หันมามองเขานั้นมีเพียงความโกรธและเสียใจไม่ใช่ความแค้นทว่าบุตรีผู้นี้กลับโกรธแค้นเขาเพราะเจิ้งซื่อทำความผิดหลายปีมานี้ช่างเสียแรงที่เอ็นดูนาง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่สองร้อยหกสิบสองความลับของเจิ้งซื่อหนึ่ง เมื่อคิดถึงตรงนี้หนานกงไหวจึงโบกมือเอ่ยในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าคงไม่รั้งพวกเจ้าไว้หรอก เซียวเชียนเย่เองไม่สนใจอะไรมาก ทำเพียงพยักหน้าให้ทุกคนและอุ้มหนานกงซูออกไป ความเงียบเข้าปกคลุมห้องโถงใหญ่อยู่ชั่วครู่หนานกงไหวนั่งอยู่ในตำแหน่งที่นั่งหลักใบหน้าทะมึงถึงไม่รู้ว่ากำลังคิดอันใดอยู่หนานกงชวีเองก็หลุบตาลงไม่เอ่ยว่าจาเหลือเพียงหนานกงมั่วและเว่ยจวินมั่วที่จับมือกันขณะมองสบตาอีกฝ่ายในตาก็มีรอยยิ้มปรากฏ เพราะหนานกงซูการกลับบ้านของหนานกงมั่วจึงดูเงียบสงัดพิกลแต่หนานกงมั่วนั้นมิได้ใส่ใจพูดคุยกับหนานกงไหวเล็กน้อยจากนั้นก็พาเว่ยจวินมั่วไปยังเรือนจี้ช่างยามนี้แม้เรือนจี้ช่างจะไม่มีเจ้านายแล้วแต่ยังมีคนคอยดูแลทำความสะอาดอยู่ทุกวันเมื่อเดินเข้าไปนอกจากความเงียบแล้วก็ไม่ได้ต่างจากเดิมไปมากนัก แม้เว่ยจวินมั่วจะไม่ได้มาเรือนจี้ช่างเป็นครั้งแรกแต่การได้สำรวจเรือนหลังนี้นั้นนับว่าเป็นครั้งแรกเขาเองปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจวนจิ้งเจียงจวินอ๋องนั้นสู้เรือนหลังนี้ไม่ได้เลยแม้เพียงนิดเรือนซูอวินเล็กๆยิ่งเทียบไม่ได้เลยเขาโอบหนานกงมั่วเอาไว้เอ่ยเสียงเบาเจ้าต้องลำบากแล้ว หนานกงมั่วชะงักเอ่ยขึ้นอย่างไม่เข้าใจเอ่ยสิ่งใดแปลกประหลาดอีกแล้ว ต่อไปข้าจะสร้างเรือนที่ดีกว่าเรือนจี้ช่างให้เจ้า หนานกงมั่วเข้าใจขึ้นมาในทันใดเอ่ยด้วยรอยยิ้มเรือนหลังนี้แม้จะดีแต่ว่าไม่ได้มีสิ่งใดพิเศษกับข้าก็เพียงใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดเมื่อครั้งมารดายังมีชีวิตอยู่สถานที่ที่ดีแน่นอนว่าใครๆก็ชอบแต่หนานกงมั่วกลับไม่ได้ชื่นชอบเรือนจี้ช่างถึงขั้นที่จะต้องอยู่ให้ได้ประโยคที่ว่าถ้าได้อยู่แน่นอนว่าดีที่สุดแต่หากไม่มีทุนทรัพย์คุณหนูใหญ่หนานกงก็จะไม่เลือกที่นี่ เว่ยจวินมั่วเอ่ยเช่นนั้นอูสยาชอบเรือนเช่นไร หนานกงมั่วครุ่นคิดจริงจังเอ่ยข้าไม่ชอบเรือนต่อให้สวยมากเพียงใดก็ยังต้องล้อมรอบไปด้วยรั้วข้าชอบอืมข้าชอบดอกท้อป่าท้อสิบลี้สร้างเรือนหลังเล็กๆอยู่ลึกในป่าท้อรอถึงฤดูที่ดอกท้อเบ่งงอบานคล้ายทานดอกท้อหนึ่งเลยใช่หรือไม่ฮือถ้าดอกท้อบานได้สี่ฤดูเลยก็คงดีบางทีคุณหนูใหญ่หนานกงก็มีความฝันที่เกินจริงอยู่บ้างอย่างเช่นเกาะดอกท้ออย่างเช่นเออฮือฮือ อุสยาชอบก็ดีข้าจำเอาไว้แล้ว หนานกงมั่วยิ้มบางนางเพียงเอ่ยไปเรื่อยเพียงเท่านั้นไม่ได้คิดเอามาใส่ใจจริงจัง หนานกงชวีเดินเข้ามาก็มองเห็นคู่แต่งงานใหม่เดินจับมือเคียงคู่อยู่ภายใต้แสงแดดอ่อนๆ สตรีงดงามเงยหน้าหันไปพูดคุยกับชายหนุ่มปนเปไปด้วยเสียงหัวเราะอยู่เรื่อยๆแม้ใบหน้าของชายผู้นั้นจะดูเย็นชาแต่ดวงตาคู่นั้นเมื่อจับจ้องไปยังหญิงสาวกลับเปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยนและใส่ใจอย่างที่ไม่เคยมี พี่ใหญ่รับรู้ได้ว่ามีใครยืนอยู่ที่หน้าประตูทั้งสองจึงหยุดเท้าลงหนานกงมั่วเลิกคิ้วเอ่ยขึ้น หนานกงชวีเดินเข้ามาหันไปมองยังหนานกงมั่วเอ่ยดูเจ้ามีความสุขดี หนานกงมั่วเม้มริมฝีปากยิ้มออกมาบางๆขอบคุณพี่ใหญ่ที่เป็นห่วงเจ้ากะข้าสบายดี หนานกงชวีหันไปทางเว่ยจวินมั่วเอ่ยข้ามีเรื่องอยากคุยกับมั่วเอ๋อซื่อจือกลับไปก่อนได้หรือไม่เว่ยจวินมั่วมองไปยังหนานกงมั่วหนานกงมั่วพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเว่ยจวินมั่วยกมือขึ้นลูบศีรษะของนางแผ่วเบาเอ่ยว่าข้าจะไปคุยกับชูกัวกงรอ หนานกงมั่วมองตามหลังเขาไปจากนั้นจึงหันกลับมาหาหนานกงชวีพี่ใหญ่มีเรื่องอันใดเอ่ยมาตามตรงเถิดเจ้ากะ หนานกงชวีจ้องนางนิ่งเนิ่นนานจึงถอนหายใจออกมามั่วเอ๋อเจ้าเกลียดพี่ใหญ่หรือ หนานกงมั่วชะงักไม่เอ่ยคำใดออกมาหนานกงชวีถอนหายใจออกมาอีกครั้งช่างเถิดไม่ว่าเจ้าจะคิดอย่างไรกับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่มีเรื่องต้องขอร้องเจ้าหนานกงมั่วยังคงนิ่งมองเขาอยู่เช่นนั้นหนานกงชวีเอ่ยหลายปีมานี้ข้าไม่เคยเข้าใจเจ้าแต่ว่าหลายวันมานี้สิ่งที่ข้าได้รับรู้มันทำให้ข้ารู้ว่าต่อไปข้าไม่มีอันใดต้องห่วงเจ้าแล้วเพียงแต่ต่อไปหากฮุยเอ๋อมีเรื่องอันใดต้องขอให้เจ้าเห็นแก่ความเป็นพี่น้องช่วยเหลือเขาด้วย เมื่อเทียบกับหนานกงไหวและหนานกงฮุยหนานกงชวีดูเหมือนจะเข้าใจชัดเจนเสียยิ่งกว่าทั้งสองคนแรกเขาดูออกตั้งแต่แรกแล้วว่าในดวงตาของหนานกงมั่วเวลามองตระกูลหนานกงนั้นไร้ซึ่งความเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเลยสักนิด หนานกงมั่วขมวดคิ้วมองหนานกงชวีเอ่ยตอบพี่ใหญ่ท่านจะทำอันใดกันแน่หนานกงชวียังคงยิ้มโบกมือแสดงออกว่าไม่มีอันใดเขาเองไม่ได้คาดหวังให้น้องสาวผู้นี้รับปากในทันทีอนาคตหากเกิดเรื่องขึ้นกับฮุยเอ๋อและไม่เป็นอันตรายต่อนางเพียงหวังว่านางจะยื่นมือเข้ามาช่วย ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่แน่ว่าจะเกิดเรื่องเช่นนั้นขึ้น มั่วเอ๋อรู้แผนการของท่านพ่อหรือไม่หนานกงมั่วสายหน้านางไม่รู้จริงๆว่าหนานกงไหวมีแผนเช่นไรเพียงแต่จวนยิ่งใหญ่เช่นจวนชูกัวกงไม่อาจไร้นายหญิงได้ ในเมื่อหนานกงไหวคิดจะตัดเจิ้งซื่อทิ้งคิดว่าไม่นานจวนชูกัวกงคงต้องเตรียมงานต้องรับนายหญิงคนใหม่แล้วหากเป็นเช่นนี้ฮูหยินในอนาคตหากมีบุตรอีกก็คงวุ่นวายแล้วอย่างไรเสียอายุของหนานกงไหวในยามนี้ก็ไม่นับว่ามากเท่าใดนัก เห็นได้ชัดว่าหนานกงชวีมิได้มีเพียงปัญหานี้เท่านั้นทำได้เพียงยิ้มเอ่ยต่อว่าข้าแปลกใจอยู่บ้างฮูหยินคนใหม่ของท่านพ่อเป็นใครกันแน่ หนานกงมั่วสายหน้านางไม่สนใจเรื่องนี้หนานกงชวีกล่าวขึ้นอีกมั่วเอ๋อต้องจำเอาไว้ไม่ว่าท่านพ่อจะแต่งกับใคร ต่อไปต้องอยู่ให้ห่างจวนชูกัวกงและคนผู้นั้นไกลๆหนานกงมั่วเอ่ยด้วยท่าทางสงบนิ่งไม่ว่าท่านพ่อจะแต่งกับผู้ใดล้วนเป็นแม่เลี้ยงของพวกเราไม่ว่าหนานกงไหวจะแต่งกับใครก็ไม่เกี่ยวกับบุตรีที่ออกเรือนแล้วเช่นนาง อีกทั้งอย่างน้อยอีกฝ่ายก็เป็นชายาที่ทำพิธีตกแต่งเข้ามามารดาก็จากไปหลายปีแล้วคงจะดีกว่าเจิ้งซื่อเพียงแต่ท่าทางของหนานกงชวิกลับดูต่อต้านฮูหยินคนใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครยิ่งกว่าเจิ้งซื่อเสียอีกหรือว่ากังวลต่อตำแหน่งของเขาในจวนชูกัวกงอย่างนั้นหรือ ไม่ว่าอย่างไรพี่ใหญ่ก็ยังคงเป็นบุตรชายคนโตของจวนชูกัวกง หนานกงมั่วเอ่ยปลอบโยน หนานกงชวีเลิกคิ้วมั่วเอ๋อคิดว่าข้ากำลังกังวลกับสิ่งนี้หรือวางใจเถิดหลายปีมานี้เรือนหลังของท่านพ่อไม่มีบุตรธิดากำเนิดใหม่เลยสักคน หากแต่งเข้าจวนใหม่เพียงคนเดียวแล้วจะมีกำเนิดใหม่เลยหรือ ประโยคนี้มีความเป็นไปได้แต่ว่าหนานกงชวีกล่าวถูกต้องแล้วทั้งจวนชูกัวกงหลังจากหนานกงซูกำเนิดขึ้นแล้วก็ไม่มีบุตรอีกเลยเมิ่งซื่อป่วยนอนเตียงตลอดไม่ต้องเอ่ยถึงเจิ้งซื่อที่เป็นที่โปรดปรานมานานหลายปีก็ไม่มีความเคลื่อนไหว ดังนั้นอนุเรือนหลังทั้งหลายยิ่งไม่เคยมีข่าวมาก่อน หนานกงชวิถอนหายใจออกมาอีกครั้งครานั้นส่งเจ้าไปตานอย่างพี่ใหญ่เองก็ต้องขอโทษเจ้าด้วยหากไม่ใช่มั่วเอ๋อเจ้าเชื่อว่าคนที่ทำเรื่องร้ายกับเจ้าที่ตานอย่างเป็นฝีมือของเจิ้งซื่อหรือไม่ ใบหน้าของหนานกงมั่วทะมึนลงเอ่ยเสียงเรียบพี่ใหญ่มีเบาะแสอันใดหรือไม่ หนานกงชวิสายหน้าเบาะแส ตอนนี้ยังไม่มี แต่อีกไม่นานก็จะมีแล้วเพียงแต่มั่วเอ๋อเจ้าจำเอาไว้ให้ดีเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าแล้วเรื่องที่ตานอย่างพี่ใหญ่จะจัดการให้เจ้าเองหนานกงมั่วขมวดคิ้วมุ่นเอ่ยเสียงเข้มพี่ใหญ่ เรื่องใดก็เก็บไว้คนเดียวนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีพี่รองก็โตแล้วท่านจะปกป้องเขาไปตลอดชีวิตได้หรือหลายเดือนมานี้แน่นอนว่าหนานกงมั่วย่อมดูออกหนานกงชวีเป็นผู้มีความคิดลึงซึ้งแม้แต่นางเองก็เดาไม่ได้ว่าเขามีแผนเช่นไร แต่หนานกงฮุยที่เติบโตมากับหนานกงชวีนั้นกลับเป็นคนเปิดเผยนี่เป็นเพราะความไร้เดียงสาของหนานกงฮุยเอง และยังเป็นเพราะหนานกงชวีที่คอยกีดกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายออกไปจากเขาด้วย หนึ่งท่านดอกท้อเป็นบทกวีของเถาหยวนหมิงกล่าวถึงเมืองในอุดมคติหรือยูโทเปียเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความสวยงามและความสุข ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ